ด น้องจันบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางรถไฟอยู่ไทยขยับได้
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็เข้าสู่ทางช่องน้องเดียสาวลาวคือเก่า มื้อนี้ก็มากับน้องจันดาคือเก่า
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับน้องจันดาเนาะ เฮาก็กำลังมาแต่โรงเรียนเนาะ
ฝากติดตามน้องจันแหน่เด้
แม่น ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจน้องจันแหน่เด้
พอได้ไปเที่ยวไทย
แม่น น้องจันอยากไปแฮงๆ พ่อแม่พี่น้อง โรงเรียนก็จนสิลงทุนเฮ็ดใบลาพัก
<laughs> มื้อนี้น้องจันทึ่งแล้วก็บ่เคยเห็นแม่นบ่น้องจัน
แม่น น้องจันบ่เคยเห็น อู้ โคตรอลังการอีหลีพ่อแม่พี่น้อง หรูหราหมาเห่า
ทางขยับไหล น้องจันเคยเห็นบ่อยู่บ้านเฮาทางรถไฟ
โอ้ บ่ว่าอยู่บ้านเฮา ในโทรศัพท์น้องจันนั่นก็ยังบ่ทันเคยเห็น มีแต่เอื้อยเดียลาวให้เบิ่งเนาะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องจันเนาะ ที่จะเห็นทางรถไฟสายสีเหลืองในประเทศไทยขยับไหล
เฮาได้ไปเห็นบ่ คันเฮาไปไทย
อยากเห็นอยู่เนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าน้องเดียเองก็บ่เคยเห็น มื้อนี้จะให้น้องจันเบิ่ง น้องจันแทบบ่อยากเชื่อแม่นบ่น้องจัน
แม่น
ป๊าด บ่เคยเห็นมีแบบนี้จักเทื่อเนาะ ก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อ ตามภาษาบ่าวลาวเนาะ ที่น้องเดียกับน้องจันจะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อเนาะ ถ้าเกิดว่าน้องเดียกับน้องจันเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำอีกครั้งเนาะ ไปรับชมกันเลย
รับชมกันเลย
รถไฟอยู่เทิงอากาศ
เราสลับรางจากรางเลนพุ้นนะฮะ กลับมาเลนนี้เพื่อจะรถกลับมานะฮะ พอนี่คือสถานีแรก สถานีเริ่มต้น ทางสำโรงนะฮะ โอ้โห สวยงามมากครับ
จันอยากขี่รถแต่น้องจันก็อยาก
น้องจันแปลกว่ามันมีสองทางเดียว
โอ้โห
น้องจันคิดว่ามีคน
มี
รถคันนี้มีหรือบ่มี พ่อพี่น้อง บอกน้องจันเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน น้องนายไทยลาว สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวลาวอยู่ที่แยกลาดพร้าวตัดรัชดาภิเษกนะฮะ ตรงนี้คือรถไฟสายสีเหลืองเนาะพี่น้อง โอ้โห แบบโค้งไปเลยนะฮะ โค้งเข้าสถานี นี่นะฮะ ก็คือ ตรงนี้เป็นสี่แยกลาดพร้าวตัดรัชดาภิเษกเนาะพี่น้อง บรรยากาศข้างล่าง
ไร้คนขับ
วันนี้วันหยุดนะฮะ
บ่มีคนขับพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดจั่งใด
วันที
เวลาสิห่วยหรือว่าโอ้แม่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารถไฟมันมี
่ 10 ธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญนะฮะ
ทางเลี้ยวเวลาสิห่วย
ก็เลยได้มีเวลาได้มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายให้พี่น้อง
ถ้า ว่าเฮ็ดสองแยกทาง บัดรถมา
ทางบ้านในเบิ้งครับนี่คือเมืองไทยนี่คือ
จัน
อธิบายให้ฟังเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วขนาดของเดียวบอกให้ฟัง
สิ่งที่อำนวยความสะดวกความเจริญของเมืองไทยนะครับผม
ว้าเหมือนกัน
รถไฟรีโมทบังคับพ่อแม่พี่น้องไปใส่
สิ่งที่
ตัวน้องจัน
คนลาวที่เฮาอยากเห็นอยาก
ไปโลด อยากไปเห็นกับตาบ่น้องจัน
ก็คือรถไฟฟ้าไร้คนขับนะครับผม
เป็นตาอยู่แรก จะว่า รถไฟอยู่ลาวนี่บ่มีคนขับ
ตรงนั้นเป็นสถานีจุดเริ่มต้นนะฮะสถานีลาดพร้าว
รถไฟอยู่ลาว ประเทศไทยเขาพัฒนาอันนี้บ่
สายสีเหลือง จะวิ่งไปยัง ทาง สำโรงนะฮะ สิ้นสุดที่สำโรง
ที่น้องจันไปเห็นก็ดีนะ
โอ้โหเป็นแยกที่สวยงามอีก จุดหนึ่งของ เมืองไทยของกรุงเทพนะฮะคือแยกลาดพร้าวนะครับผม
นะซื้อ
เดี๋ยวบาล่าจะพาชมรอบๆแยกกันแล้วกันนะฮะ
เสารถไฟ ก็จะเก่ง
เส้นทางนี้จะมาจากบางกะปินะฮะ แต่เส้นทางฝุ่นก็คือมาจากรัชดาภิเษก เส้นทางนี้ จะไปทางวิภาวดีรังสิต
ว่าบ่มีคนขับทางโค้งโค้ง
เส้นทางรัชดาภิเษกครับไปทางวิภาวดีรังสิต
ย้อนขนาด คนมีคนขับ
ทางนี้มาทางห้าแยกลาดพร้าว แต่ทางนี้มาจาก
ทางกับโค้งมันเป็นมาทางโค้ง
รัชดาภิเษกครับ
ว่าเป็นน้ำลาวพาไปบ่
บ่น้องจันเด้อ คือแต่อยากตกลงมาบ่น้องจัน
เพราะว่ามันเป็นทาง
ไปดูเส้นทางอีก
รู้ก็สูง
ช่วงนี้ก็คือรอ รถไฟสายสีเหลืองมานะฮะ
เพราะว่า เป็นพัฒนา มันมีความรู้เดียว
เป็นแยกที่สวยงามมาก
เขาบ่รู้
มันเหมือนยุบยุบยุบเหมือน คล้ายๆว่า
มันจะมีทาง
พอเรายืนอยู่สะพานลอยมันเหมือนยุบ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 พี่น้องครับ
ทาง
อันนี้ก็ได้ทาง
เหมือนแบบเหมือนคล้ายๆแผ่นดินไหวเลย
ส้มวิวอีกพ่อแม่พี่น้องแนมเห็นบ่ไม่เห็นตึกหลายหลาย
โอ้โหสวยงามมากครับ เมื่อกี้นะฮะเป็นรถ10 ล้อแล่นขึ้นสะพานนะฮะ น่าจะบรรทุกหนัก
ทาง ถ้าทางซื้อด้วย
แผ่นดินสะเทือนเลยครับผมโอ้โห
อันนี้มันเป็นทางเรียบโค้ง
นี่ฮะทางไป
ทาง ใส่ดินหรือบางครั้งก็มองพี่น้องด้วย
บางกะปินะฮะ โอ้ยสะดุด เป็นทาง รถไฟสายสีเหลืองนะรถไฟฟ้าไร้คนขับนะครับจะโค้งเข้าสถานีเนาะพี่น้องเนาะสวยงามยังสวยงามเลยฮะ เป็นความสวยงาม โค้งเข้าไปสถานี โอ้โหมาแล้วมาแล้วพี่น้อง รถไฟมาแล้ว โอ้โหนะสุดยอดหลาย นี่แหละครับเมืองที่เจริญพัฒนา รอบด้านนะฮะกำลังเป็นเมืองที่ ต่างชาติจับตามองไม่ว่าจะข้างบ้านนะฮะบางคนก็อิสาไทยเด้ ข้างบ้านบางประเทศเนาะอิสาไทยว่าไทยพัฒนาไปไวโพดตามบ่ทันว่าซั่น <laughs> นี่นะฮะทางไปบางกะปิ โอ้โหปลูกดอกไม้ต้นไม้ฮะปกติของเมืองไทยนะฮะ เกาะกลางก็ต้องมีต้นไม้ สุดยอดครับ นี่นะฮะไม่ได้อวยไม่ได้อวยของเมืองไทยนี่คือสุดยอดของแท้นะฮะได้เห็นกับตาครับ เดี๋ยวรอรถไฟจากตรง กลับมา รถไฟจะวิ่งกลับมานะฮะ ทางนี้จะมาจากวิภาวดีรังสิต ทำเป็นสะพานขามแยกมาเลยฮะ มาแล้วทุกคนครับมาแล้ว รถไฟไร้คนขับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ กำลังเดินทางมุ่งหน้ามาแล้วฮะ โอ้โห นี่นะครับเมืองไทยแบบ ไม่ได้อวยนะฮะของแท้เลยฮะ นี่นะครับ กะทิว่าว่าแต่ว่าจะอวยไทยเนาะ มาเห็นกับตาครับเอาความจริงมาเว้าเนาะ เพราะฉะนั้นกะ คนลาวแดงหรือกลุ่มลาวบางคนที่อิจฉานะฮะหรือว่า อิจฉาหรือว่ามันใส่พวกผมนะที่พวกผม ถ่าย วิวทิวทัศน์ถนนหนทางของเมืองไทยนะถ้าอิจฉานะหรือว่า อิจฉาริษยาหรือว่าหมั่นไส้นะก็ ไม่เป็นไรครับก็ตามสบายครับพวกผมก็มี หน้าที่นำเสนอนะฮะ เรื่องเล่าความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้ พูดโกหก ไม่ได้ปลอดปลิ้งปิ้งปลอดปิ้งเหมือนคนไทยเขาว่า นะครับนะ ความจริงก็คือความจริงรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอิจฉาริษยาก็ แล้วแต่เจ้าเด้อ ก็ คนเฮาห้ามกันบ่ได้ครับสิห้ามพวกคิดคนห้ามบ่ได้ครับก็แล้วแต่สิ เอาความที่ว่าบริสุทธิ์ใจของเจ้าของดีกว่าครับก็คือ เป็นการไม่ได้ทำผิดอะไร เรามา ทำให้เพื่อได้เห็นเพื่อให้บ้านเมืองเราเป็นตัวอย่างเนาะเพื่อให้ ผู้รักผู้ใหญ่ได้รู้ว่านี่คือเมืองไทยเขาพัฒนาไปฮอดไส อยากรู้อยากฮู้อยากเห็นกะ อยากให้ประเทศตัวเองพัฒนาครับบ่ได้มีหยังหลายอยากเห็นความเจริญก้าวหน้าของประเทศลาวนะอ่ะ เว้าแค่นี้น่าจะรู้นะฮะนะว่าพูดถึงใครนะครับผม บ่สนใจหรอกครับคำเว้าคำคนลาคนหายก็บ่เป็นหยังครับ เราทำหน้าที่มาถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นจริงนะฮะ บ่ได้เสียหายหยังเนาะ นี่ครับเป็นบ่ สุดยอดส่ำใด นะฮะก็ ทุกอย่างทุกแนวรับความจริงได้ก็ ยอมรับ และนำไปทำตามนะฮะ มันก็สิเกิดความพัฒนาในด้าน จิตใจแหละก็พัฒนา ในด้านเศรษฐกิจ ระดับประเทศกับพัฒนาไปนำครับ ถ้าคนจิตใจกว้างขวาง
ป้านน้องจันบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเส้นทางรถไฟขยับไหลอู้เดือเสือดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นจะได้น้องจันอยาก
ถ้าน้องจันฝันนี่ ถ้าน้องจันนอนได้กับฝันนี่น้องจันยังสิบ่เสืออันนี้ได้เห็นกับตาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นจะได้เลยเห็นแบบนี้แหละอยากไปเห็นตัวจริงอยู่บ่น้องจัน
อยากไปแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เกิดมานี่บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่นบ่
อลังการอีหลี แม่น
ป๊าดที่โทพ่อพี่น้องน้องจันเห็นครั้งแรกตื่นเต้นขนาดอยากไปเที่ยวแห้งขนาดเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
อยากให้ FC สนับสนุนน้องจันน้องจัน เคยเห็นบ่แบบทางที่ไปจะไปในเมืองที่ว่าเขาเฮียนเส้นทางรถไฟขยับไหลมีแบบนี้บ่
เส้นทางรถไฟยังบ่มียังสิมีเส้นทางขยับ
<laughs> บ่มีรถไฟบ่น้องจัน
บ่
แล้วก็น้องจัน ที่เคยเห็นบ่รถเส้นทางรถไฟที่ว่าอิหยังวะอยู่บ้านเฮานะ รถไฟลาวจีนเคยเห็นบ่
บ่ยังบ่ทันเคยเห็นคือกันเนาะ
แม่นเนาะพ่อพี่น้อง
เพราะว่าน้องจันบ่ได้สู่ไปไสไกลเนาะไปไกลที่สุดก็คือนครปากเซ
แม่นอันนี้น้องจันอยากไปเที่ยวประเทศไทยแฮงเนาะแฮงที่สุดเลยเห็นแบบนี้แฮงทึ่งแฮงแม่นบ่น้องจัน
แม่นเนาะประเทศตัวเอง นครหลวงเวียงจันทน์ที่ว่าบุญธาตุหลวงหมู่ชวนไปน้องจันยังบ่ได้ไปเนาะน้องจันบ่อยากไปคือประเทศไทยนี่น้องจันอยากไปเนาะ
อยากไปแฮงแม่นบ่
ที่ว่าเขาเจ้าบอกว่ามีรถแห่ม่วนน้องจันแฮงอยากเห็นอยู่พ่อพี่น้องแต่ว่าจักยามใดยามเขาเฮ็ดรถแห่
แม่นน้องเดียเองก็อยากเห็นรถแห่เนาะพ่อพี่น้องอ่ะ
จักจังไดเขาเอิ้นรถแห่เพราะว่าอยู่ลาวบ่เคยมีรถแห่มีแต่บุญบาทพ่อแม่พี่น้อง
ป๊าดน้องจันบ่เคยเห็นรถแห่เนาะแล้วถ้ามี FC ท่านใดมีคลิปไลคลิปรถแห่ที่โด่งดังกระแสมาให้น้องจันได้เด้อพ่อพี่น้อง
แม่นเนาะน้องจันพ่ออะไรอยากเห็นแต่ก็มาฝากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่ออีกเนาะ
แม่นคลิปวิดีโอนี้น้องเดียกับน้องจันก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้น้องเดียกับน้องจันให้ได้ไปเที่ยวประเทศไทยเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย